ป่านกเอ๋ยนกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง
อุ้ยป้าโทรศัพท์แบตหมด
ฟ้าสีทองอันสดใส
เพราะมันติดท้องอีกรอบ
มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร อากาศ ไร้พิษสาร
เออ จ้า
ไอ้โล้น ไอ้โล้นซ่า
ผู้คน ไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบ้านบินชื่นใจ ขนสัตว์ได้ครึ่งป่า นะ มา รักษาป่าไม้ไทย
อะไร
สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน
เก่งมาก